สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ สาม สี่ เก้า ก็มีเลขสามไปบนนะครับหวยออก สาม สาม หก สอง หนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขสามที่ไปบนทุกท่าน งวดที่ออก ห้า ศูนย์ สาม แปด เก้า สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หก เจ็ด เก้าทุกท่านงวดใหม่ หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำนวณได้หก เจ็ด เก้าเด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวสูตรนี้ของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สามนะครับก็มีสามไปบนทุกท่านเข้าร้อยกับสิบ แล้วก็แถมลงไปล่างสองตัวนะครับหนึ่งกับสอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านอาจารย์คำนวณได้ สี่ ห้า หกนะครับสี่ ห้า หก เด่นบนเลขเด่นสามตัวสูตรนี้ของแอดดังเม็ดทรายนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ของแอดชนะพลไม่ได้ลงให้หลายงวดนะครับงวดนี้อาจารย์ใจดีแบ่งปันมาให้ ผมก็ส่งต่อคุณผู้ชม หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดอาจารย์คำนวณได้สี่หนึ่งหกนะครับสี่หนึ่งหก ใครตามรูปแบบนี้ใครชอบสูตรนี้ มาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไว แนวทางสูตรคำนวณของแอดชนะพล ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนเลขเด่นอ่าสี่ตัวนะครับของแอด Apichoke ทุกท่านงวดที่ผ่านมาอ่าผมไม่ได้ลงให้นะครับไม่เจอ ดูเหมือนว่าสูตรคำนวณของอาจารย์ จะ หลุดนะครับทุกท่านจะหลุด ไม่มีสามกับหกนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้ศูนย์ สาม ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เด่นบนเลขเด่นสี่ตัวนะครับแอด Apichoke มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับใครชอบใครตามสูตรนี้ งวดนี้มาแล้วนะครับหนึ่งทับแปดทับหกเจ็ด ชุดเต็มของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนชุดเบิ้ลก็อยู่ด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอสเซนมีนะครับอาจารย์คำนวณได้สาม สี่ หกทุกท่าน เด่นบนของอาจารย์ได้สาม สี่ หก เองได้หมดเลยนะครับตรงนี้อาจารย์บอกว่าสูตรใหม่ใช้งวดแรก แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลคู่ล่างนะครับคู่ล่างที่อาจารย์จับมัดรวมมาให้จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนบน ก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้าเด่นไปที่เจ็ด เก้า ส่วนที่สองมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้า เด่นไปที่หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง เจ็ดนะครับนั่นคือตัวเน้นทุกท่านเขียนเพิ่มเติมมาให้อยู่ด้านล่าง แนวทางของแอสเซนมีนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสี่ตัวในตารางรูปแบบนี้ของ บี แอนด์ วาย งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับงวดที่ผ่านมาคือใบนี้ ห้า หก เจ็ด เก้า หก ก็ มานะครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ทุกท่านอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ คำนวณได้หนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะครับหนึ่ง สอง เจ็ด แปด ไปตามสูตรนี้มาแล้วนะครับ เด่นบนเลขเด่นสี่ตัวในตารางของ บี แอนด์ วาย ถัดมาก็ยังอยู่กันที่แนวทางของ บี แอนด์ วาย นะครับใบนี้เด่นบนเลขเด่นสามตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้สาม สี่ ห้าทุกท่าน เลขสามก็มานะครับ งวดใหม่ ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง ตามนี้ครับเด่นบนเลขเด่นสามตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบนนะครับเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปตามข้อมูลของ บี แอนด์ วาย มาแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับคือใบนี้หวยออกสาม สาม หก งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน หนึ่งทับแปด สองพันยี่สิบสี่วันที่อยู่ด้านล่างทุกท่าน เด่นคู่โต๊ดของอาจารย์แถวบนนะครับมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามตรงกลางแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามด้านล่างเก้า หนึ่ง เก้า สองแล้วก็เก้า สามทุกท่าน ตามนี้นะครับใครถามหาแคปหน้าจอให้ไวไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนบนเลขเด่นสองตัวของแอดกลมนะครับสูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้หกกับเก้าทุกท่านหกกับเก้า งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับสูตรนี้อาจารย์คำนวณได้สามกับหกครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปทุกท่านไม่ชอบใจก็ผ่านเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือนงวดที่ผ่านมามีเลขสามนะครับ งวดก่อนนั้นนั้นก็มีเลขสามทุกท่านที่เข้า สองงวดหลังสุดเข้าทุกท่านงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์ให้มาแล้ว คำนวณได้สามสี่ห้าหกนะครับงวดใหม่ ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางสิบหน่วยบนของแอดแสงเดือน ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดแสงเดือนใบนี้เป็นแนวทางล่างชุดเน้นนะครับเน้นมาให้สี่ชุดมีสี่เจ็ดสี่แปดสามแปดแล้วก็หนึ่งห้า สี่เจ็ดสี่แปดสามแปดแล้วก็หนึ่งห้าทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างมาตัวของแอดละเด่นนะครับงวดที่ผ่านมามีเลขสองทุกท่าน สองก็เข้าหลักสิบนะครับหวยออกสองหนึ่ง งวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับล่างมาตัวงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งทับแปดทับหกเจ็ด ถัดมาครับลงให้ด้วยกันเลยสำหรับแนวทางของแอดละเด่นใบนี้เป็นแนวทางแต้มรวมล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แต้มหนึ่งสองหกแปดทุกท่านหนึ่งสองหกแปด ต่อมาก็แต้มรวมรสนนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์สี่ห้าหกเก้า ศูนย์สี่ห้าหกเก้า มาต่อกันที่แนวทางสิบล่างของแอดน้ำพุงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสองตัวเดียวเลยครับ สองก็เข้าหลักสิบจริงท่านหวยออกสองหนึ่ง งวดใหม่ ได้เลขเด่นตัวเดียวนะครับก็คือเลขศูนย์ทุกท่านคือเลขศูนย์นะครับสูตรนี้ ชอบก็แคปหน้าจอไปไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับนำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอดประเสริฐ อาจารย์บอกว่างวดนี้ผมว่ามีเจ็ดกับห้าทุกท่านเลขชุดที่ติดเจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่ง ชุดที่ติดห้าก็คือสี่ห้า ด้านล่างสุดเลขออกสูงเด้อครับ ตามนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ประเสริฐนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมังกรเมรัย ข้อมูลชุดบนอยู่ด้านบนนะครับสามตัวให้มาสามชุดได้แก่แปดเก้าหนึ่ง สี่สองแปดแล้วก็แปดสองสี่ สองตัวมีเก้าหนึ่ง สองแปดแล้วก็สองสี่อาจารย์ให้เด่นให้เน้นมาที่สองสี่ ในส่วนข้อมูลล่างนะครับให้มาสามชุดมีห้าหก เจ็ดแปดแล้วก็ห้าแปดนะครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่เจ็ดแปดทุกท่านวันที่ก็อยู่ด้านล่าง หนึ่งทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของแอดมังกรเมลัย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลทุกท่านของแท้แน่นอนมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดมีอยู่สองชุดทุกท่าน ก็คือเจ็ดสองกับ ขออภัยเจ็ดสามกับศูนย์สองนะครับเจ็ดสามกับศูนย์สอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งสิงหาหกเจ็ด สูตรคำนวณเลขเด่นเลขวิ่งของอาจารย์ได้สามนะครับได้สาม เลขชุดสามตัวให้มาหกชุดเน้นมาสองได้แก่แปดห้าสามกับแปดศูนย์สาม สองตัวอยู่ด้านล่างนะครับให้มาแปดชุดเน้นมาสอง ชุดเน้นของอาจารย์ก็คือห้าสามกับศูนย์สามทุกท่าน แอดมิสเตอร์บอลนะครับใครถามหาใครตาม มาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกุยสระเก้านะครับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสามตัวอยู่ฝั่งทางซ้ายสองตัวอยู่ฝั่งทางขวาด้านล่างนะครับด้านล่าง แนวทางของอาจารย์ให้มาชุดเดียวนะครับไปกับนั่นก็คือเก้าหกหกเก้า ชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่านไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับแนวทางของแอดหนุ่มตาคลีสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดนะครับ ชุดฟันธงได้แก่สี่เจ็ดแปดติดตัวไปกลับหกประตูชุดเบิ้ลชุดรองอยู่ด้านล่าง วันที่ก็อยู่ด้านบนสำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ แนวทางของหนุ่มตาคลี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดวันที่อยู่ด้านบนสุดทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นบนของอาจารย์ได้สาม ชุดเด่นนะครับได้สามแปดสอง แปดสอง แปดสามแล้วก็สองสาม ต่อมาก็เป็นชุดรอง คำนวณเด่นล่างของอาจารย์ได้เจ็ด ชุดเด่นมีหนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ ชุดกันบนล่างมีหนึ่ง สี่ สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า เก้าแล้วก็แปด หก ด้านล่างสุดเป็นแนวทางครบบนของอาจารย์ได้สอง สาม แปด เก้า ศูนย์ทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับ เงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดพิเศษแจ็คพอตนะครับ เด่นตัวเดียวของอาจารย์งวดก่อนได้เลขศูนย์หลุดไปทุกท่านหวยออกสามสามหกสองหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดตัวเดียวทุกท่านมาลุ้นกันแปดจะมาไหม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ